สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาที่อู่พรชัย ที่สามชุกสุพรรณครับ หรือว่าอู่พรชัยสุพรรณ ตัวนี้เป็นเทเลอร์ 16 ล้อนะครับ ที่สร้างขึ้นมาเสร็จเรียบร้อย พร้อมจะส่งลูกค้าถือว่าหล่อมากพี่น้อง หล่อจัดจริงๆนี่ครับคันแรกนี่ตัวนี้2คันนี่380นะครับ E13C นะครับ E13C สร้างได้มาตรฐาน นี่ครับดูเอา โอ้ ไม่รู้จะบรรยายยังไงค่อนข้างที่จะ หล่อครับหล่อทั้งคู่เลย หล่อจัดประหลัดบอกเลย <laughs> หล่อจัดชาติเจริญทรัพย์บอก นี่ครับตัวนี้เท่าไหร่12 14ครับ14ล้อนะ14ล้อก็ทำได้ครับนี่ ลูกค้าสั่งมา เขาสร้างได้ แข็งแกร่งแล้วก็มาตรฐานครับนะ มาตรฐานชายไทยเลย สีนี่เดิมๆจากญี่ปุ่น ผมรีวิวค่อนข้างจะหัวค่ำหน่อยนะครับมืดหน่อย เพราะว่ามีเวลาไม่เยอะนะครับต้องเดินทางกลับบุรีรัมย์ นี่ครับ14ล้อ ซีรีส์700ขับเคลื่อน2เพลาหลังE13C ตัวนี้ก็จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ราคานั้นอยู่ ต้องสอบถามอู่พรชัย น่าจะอยู่ประมาณ ล้านกลางๆครับล้านกลางๆนะ นี่ตัวนี้16แต่เครื่องตัวเดียวกัน16ล้อครับ14ล้อครับ <laughs> สวยอะพี่น้องนี่เก่าญี่ปุ่นนะ ท่านใดที่ชื่นชอบก็มาดูได้ครับที่ ตำบล สามชุกนะครับ อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี ค่อนข้างจะทำได้มาตรฐานเดี๋ยวผมพาดูนะเราดูหัวแล้วก็ ดูรอบๆดีกว่านี่ครับ โอ้โห ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าจะไปติดเครนหรือเปล่าหรือว่าลูกค้าสั่งนี่ครับ โอ้สวยจริงๆออกแบบได้เนียนมากครับ โครงสร้างหรือว่า หางปลานะครับสวย ตัวนี้เล่มทะเบียนพร้อม ยาวครับ <laughs> อู้ ค่อนข้างจะยาว แล้วก็สวยหล่อ ที่ใช้ยางรอง ตัวนี้เห็นว่า16นี่16ล้อนะครับสามารถแบกได้ถึง35ตันครับนะ35ตัน ตามที่เท่าที่รู้มาพี่น้องนะครับ ตัวนี้ก็จะแบก รถระดับ200ได้สบายครับ200หรืออาจจะ20 21 22 23 ตันนะครับสบาย โอ้น่าจะติดเครนนะ นี่ครับน่าจะชุดเครนน่าจะวางข้างหลัง อ่ะ หล่อมากหล่อมาก โดย อู่พรชัย นะครับพรชัยเดี๋ยวผมให้เบอร์ไป เริ่มจะมืดแล้วพี่น้องตัวนี้14ล้อนะครับ14ล้อ ก็จะทำเป็นบันไดพับไฮดรอลิก มาตรฐานครับนะแล้วก็ใช้ยางข้างบน นี่ สุดจัดครับเดี๋ยวให้เบอร์ไปนี่ครับเบอร์ น้องได้เบอร์นะอาจจะมืดหน่อย นะครับนี่เบอร์ มืดนิดนึง ผมให้อีกรอบก็ได้ครับ 086 570 5054นะครับอยู่ที่สามชุกสุพรรณบุรี ไม่ มาตรฐานมากเดี๋ยวเคาะดูก่อน แข็งแกร่งครับแล้วก็ ตัดด้วยเลส หล่อปึ๊กเลย <laughs> มีอีกพี่น้องนี่14กับ16นะ จัดแน่นได้ไฟแนนได้ ผ่อนได้นี่ครับ สายเขียวน้องสายเขียว <laughs> นี่ถ้าเอาไปแบก XCG สีเขียวเหมือนกันครับนี่16ล้อเหมือนกันนะครับ16ล้อ จัดครับ <laughs> สีเขียวใบตองอ่อน อ้าวนี่ก็16ครับ16แต่ว่าไม่มีบันไดพับนะ หล่อมากครับ แต่ละคันนี่ไม่ต้องพูดครับ อยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับหรือว่าสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้เลย 0982723752 นะครับ รอทั้งคู่16 ล้อทั้งคู่ครับ นะ นี่คร่าวๆ ราคาก็จะสูงหน่อยเพียงแต่ว่าก็ได้รถดีไปเลยจบเลย ถ้าเทียบกับโรเบตก็อาจจะถูกกว่านะครับเทียบกับโรเบต เล่นไปเล่นมาอ้าวมีรถคอกด้วยครับนี่ก็สั่งลูกค้าน่าจะสั่งประมาณนี้ ใช้ได้ครับ ก็เดี๋ยว มืดแล้วพี่น้องมืดแล้วกำลังขึ้นอีกเยอะเลย นะครับสวยๆทั้งนั้น นะ โอ้ มาเจอคันนี้เลยชอบพี่น้องนี่ ตัวนี้แดงโล่เลยครับเนี่ยโอ้มืดพี่น้องมืดแล้ว ไม่เป็นไร สนใจมาที่สุพรรณบุรีนะครับสามชุก เดี๋ยวผมให้เบอร์อีกครั้งหนึ่ง086 570 5054นะครับหรือว่า 080 900 606019 นะครับ นี่ 16 ล้อ แท่นเตี้ยเลยนะ ถือว่าเตี้ยมากครับ แล้วก็สวย <laughs> มาตรฐานนะครับ มาตรฐานชายไทย สุดจัดชาติเจริญทรัพย์บอก ถือว่า หล่อมากๆนะครับ แต่ที่ ตัวนี้ผมชอบมากมันยาว ค่อนข้างจะยาวครับนี่ แต่ก็น่าจะติดเครนด้วย ใช้ประโยชน์ได้สารพัดเลย ถ้ามีเครนนะครับ 12 ล้อหลัง 4 ล้อหน้า 380 แรงม้า ซีรีส์ 7 ครับ หล่อจริงๆพี่น้องยอมรับเลย นะสนใจก็ให้เบอร์ไปแล้ว แล้วก็สร้างได้ครับ หรือจะซื้อหัวชัสซีไปก็ได้ หรือสั่งเขาทำ นะครับ อ้าวมืดแล้วผมขอตัวก่อนครับ ไปหาที่หลับที่นอนก่อน สนใจเข้ามาดูได้ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 098 272 3752 ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ